อย่าให้เกิน10 วันขึ้นไปต้องรีบทำเสียให้ถูกต้องตามระบบของพระวินัย ทีนี้สำหรับสิกขาบทที่สองท่านกล่าวว่าภิกษุอยู่ปราศจากผ้าไตรจีวรและคือหนึ่ง อาบัตินิสกีปาจิตตีคำว่านิสกีนี่เป็นของเสียให้ทิ้งไป ปาจิตตีนี่จิตเป็นบาป อย่างกับท่านสวรรณมัจฉาปลาทองและก็ปิลภิกขุ ท่านก็เป็นอาบัติปาจิตตีเหมือนกันนะครับท่านลงอเวจีมหานรก ในการไม่เคารพในพระธรรมวินัย ท่านดูตัวอย่างบรรดาเปรตทั้งหลายก็เป็นเปรตบรรพชิตภิกษุภิกษุณีเป็นสำคัญ ดังนั้นว่าอาบัติทุกอย่างขอทุกท่านจงอย่าละเมิดเลย คำว่าปราศจากจีไตรจีวรก็หมายความว่าเวลาใกล้รุ่ง ผ้าไตรที่เรารักษาเป็นผ้าครองจะต้องอยู่ใกล้ตัวเสมอ อยู่ห่างไม่เกิน1 ศอก ถ้าอยู่ห้องหนึ่งอยู่คนเดียวตัวอยู่ในห้องผ้าอยู่ในห้องนั้นได้เกิน1 ศอกก็ได้เป็นห้องดีๆเราอยู่เฉพาะแต่คนเดียว ถ้าหากว่าห้องอยู่หลายคนก็กั้นเขตกันเสียว่าเขตของท่านแค่นั้นเขตของเราแค่นี้ ถ้าผ้าไตรจีวรอยู่กับเราจนกว่าถึงรุ่งอรุณ อยู่ในเขตของเราอย่างนี้ไม่ถือว่าอยู่ปราศจากผ้าไตรจีวร แต่สิกขาบทนี้ผมคิดว่าเราไม่ประมาทดีกว่าเอาไว้สักหัวนอนเลยหมดเรื่องกล่าวกัน เพราะเวลาก่อนจะนอนเราไม่ได้นุ่งห่มผ้าชุดนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ใกล้ๆตัวนั่นเป็นการดี ในสิกขาบทที่สาม ถ้าผ้าเกิดขึ้นแก่ภิกษุ ภิกษุประสงค์จะทำจีวร แต่ก็ยังไม่พอถ้ามีที่หวังที่จะทำก็จะได้ จะมีที่หวังว่าจะได้มาอีก จึงเก็บผ้านั้นไว้ได้เพียงเดือนหนึ่งเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเก็บไว้เกิน1 เดือนขึ้นไป ถึงแม้ว่ายังมีหวังว่าจะได้อยู่ก็ต้องบัตรพฤศจิไปดี ตอนนี้หมายถึงแต่สมัยโบราณ ท่านต้องเก็บผ้าทีละเล็กทีละน้อย เอามาไว้สำหรับ ที่จะปฏิปต่อกันทำจีวร เพราะว่าสมัยนี้ก็ไม่ต้องวินิจฉัยดีกว่า เพราะว่าผ้าเราเหลือเฟือชาวบ้านเขาถวายเหลือเฟือก็ไม่ต้องวินิจฉัยขอผ่านไป พูดไปเพื่อรู้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะเวลานี้ไม่จำเป็นแล้ว สิกขาบทที่สี่ภิกษุใช้นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ ให้ซักก็ดีให้ย้อมก็ดีให้ทุกคนดีผู้จีวรเก่าก็รู้สึกมีปาจิตตี ตอนนี้ภิกษุณีไม่มีก็เลยยกล้อกันไป เพราะว่าควรจะสงเคราะห์คนในด้านชีหรือว่าบรรดาผู้หญิงด้วยดีกว่า ถ้าไม่ควรใช้นางภิกษุณีก็เลยไม่ควรใช้ผู้หญิงเพราะบรรดาชีทั้งหลายที่เข้ามาอยู่ในสำนัก ถ้าไปใช้เข้าเรื่องมันจะเกิดการกล่าวหานินทาจะมีขึ้น โทษทางโลกมีความสำคัญที่เราจะอดข้าวกัน ข้อที่ห้าภิกษุรับจีวรจากมือของนางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ เว้นไว้แต่แลกเปลี่ยนกันต้องนิสกีปาจิตตีตอนนี้ผมไม่ขออธิบาย ว่านางภิกษุณีไม่มีเวลานี้ถ้าปรากฏว่าใครประกาศว่ามีนางภิกษุณี นั่นหมายความว่าปลอมขึ้นมาเสียแล้ว เพราะว่านางภิกษุณีนี่ถ้าจะบวชต้องบวชในสำนักของนางภิกษุณีก่อน แล้วหลังจากนั้น จึงจะมาญัตติกรรมในสำนักของพระภิกษุสงฆ์ใหม่ เวลานี้นางภิกษุณีผู้เป็นต้นกำเนิดให้การเกิดความเป็นนางภิกษุณีขึ้นมาไม่มี ฉะนั้นถ้าหากว่ามีใครเขาประกาศว่ามีนางภิกษุณีที่ไหนแล้วก็ท่านทั้งหลายโปรดทราบว่านั่นเขาปลอมหากินไปแล้ว ไม่ใช่ ไม่เป็นเรื่อง ข้อที่หกภิกษุขอจีวรต่อคฤหัสถ์ผู้ไม่ใช่ญาติเป็นสุปวารณา ได้มาต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี เว้นไว้แต่สมัยที่จะขอได้คือ เวลาที่ภิกษุมีจีวรอันโจรลักไป เพราะว่ามีจีวรอันที่หายเสีย มีคำว่าญาติทั้งหลายอย่างนี้นับตั้งแต่ตัวเราขึ้นไปเบื้องบน คือเรา พ่อแม่ ปู่ย่าตายายทวด แล้วก็เรา ท่านลูกท่านหลานท่านเหลน ในระดับนี้ท่านเรียกว่าญาติเราขอได้ ว่าการขอญาตินี่ต้องขอตามที่สมควรนะครับ อย่าจู้จี้จุกจิกเขามากเกินไปอยากได้หนึ่งอยากได้หนึ่งอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด อย่างนี้มันเป็นการทำลายศรัทธาของบรรดาพระพุทธบริษัทไม่สมควรจะกระทำ แล้วก็ท่านบอกว่าเว้นไว้แต่ว่าเป็นสมัยที่จีวรนั้นถูกโจรลักไปคำว่าจีวรนี่เขาได้โปรดทราบ ท่านถือว่าผ้าตั้งแต่กว้างหนึ่งคืบยาวหนึ่งคืบขึ้นไปเรียกว่าจีวร ไม่จะเป็นจีวรก็ตามจะเป็นสบงก็ตามจะเป็นสังฆาฏิก็ตามจะเป็นอังสาก็ตาม ในวัดวินัยท่านเรียกว่าจีวรเสมอ เราจะขอได้เฉพาะท่านที่เป็นญาติ หรือว่าเขาไม่ใช่ญาติแต่ภาวนาเพราะว่า แรงเจตนาว่าท่านขัดข้องอะไรก็ขอได้นะครับ อย่างนี้ก็ควรจะขอได้แต่เฉพาะในสิ่งที่มันมีความจำเป็นคือผ้ามันถูกขโมยไปเราไม่มีจะใช้จริงๆ หรือว่าผ้ามันขาดเป็นดินไปสมดแล้วไม่มีจะใช้จริงๆก็อย่าไปขอจุกจิกนะครับอย่าลืมนะว่าถ้าไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา มันก็เคยมีตัวอย่างมาแล้วเหมือนกัน เห็นชาวบ้านเข้าใจดีแล้วก็บอกเป็นอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่ พระประเภทอยากอยากนี่ก็เห็นจะเป็นเช่นเดียวกับท่านสุวรรณมัจฉาหรือว่าท่านกปิลภิกขุ เพราะว่าบรรดาเปรตพระทั้งหลายเหล่านั้นที่ตกนรกมาแล้วก็มาเกิดเป็นเปรต จงอย่ามีความอยากเสียเลย ถ้ามันจำเป็นจริงๆบอกเขาได้ ต้องถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆแต่สมมติว่ามีผ้าอย่างนี้เราไม่ชอบใจเมื่อมันอยาก ขอผ้าเข้าใหม่ก็ไม่ละเอียดกว่านี้อย่างนี้จงอย่าใช้นะครับ ที่ข้อที่7ในสมัยเช่นนั้น คือว่าในสมัยที่มีผ้ามีจีวรลักโจรลักไปก็ดี หรือว่า มันขาดสิ้นก็ดีจะขอเขาได้แต่เพียงผ้านุ่งหรือผ้าห่มเท่านั้น ถ้าขอเกินไปกว่านั้นได้มาต้องนิสกีปาจิตตีอันนิสกีนี้ได้มาต้องเสียสละโยนทิ้งไป อย่าลืมนะครับอย่าทำเลย เราเป็นพระมีความมักน้อยสันโดษดีกว่า ในสิกขาบทที่8คฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา เขาพูดว่าเราจะถวายจีวรแด่ภิกษุชื่อนี้ ภิกษุนั้นทราบความแล้วเข้าไปพูดให้เขาถวายจีวรอย่างนั้นอย่างนี้ ที่มีราคาแพงกว่าดีกว่าที่เขากำหนดไว้เดิม ได้มาต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี อย่างนี้เป็นจิตโมกข์มีความโลภเกิดขึ้น เป็นการทำลายศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างนี้ก็ต้องลงนรกสบาย เพราะอะไรเพราะว่าไม่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพุทธศาสนาพระ